สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียกเรียน รายชื่อนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไปรับชมกันเลยครับ นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง พระยามโนปกรณ์ติธาดิธา หรือก้อนหุตสิงห์ รัฐบาลที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลที่สองวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลที่สามวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นายกรัฐมนตรีคนที่สอง พันเอกพระยาผลพยุหสนา หรือ พจน์พลโยธิน ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง รัฐบาลที่สี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลที่ห้าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัฐบาลที่หกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รัฐบาลที่เจ็ดวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รัฐบาลที่แปดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่สอง จอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือแปลกขีดตสังคัก ระยะเวลาดำรงตำแหน่งแปดมสัย หนึ่ง รัฐบาลที่เก้าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สอง รัฐบาลที่ สิบ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สาม รัฐบาลที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สี่ รัฐบาลที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ห้า รัฐบาลที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หก รัฐบาลที่ ยี่สิบสี่ วันที่ หก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ็ด รัฐบาลที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด รัฐบาลที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย ถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย นายกรัฐมนตรีคนที่สี่ พันตรีคงอภัยวงศ์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสี่สมัย หนึ่ง รัฐบาลที่ สิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สอง รัฐบาลที่ สิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สาม รัฐบาลที่ สิบเก้า วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สี่ รัฐบาลที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ ห้า นายทวีบุญยเกต ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย รัฐบาลที่ สิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นายกรัฐมนตรีคนที่ หก หม่อมราชวงศ์เสน่ห์ปราโมช ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสี่สมัย สมัยที่ หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สิบสาม วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบหก วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สมัยที่สาม คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยที่สี่ คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบเก้า วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายกรัฐมนตรีคนที่ เจ็ด นายปรีดีพนมยงค์ หรือหลวงประดิษฐมนูธรรม ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สิบหก วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นายกรัฐมนตรีคนที่ แปด พลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ หรือหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สิบแปด วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายกรัฐมนตรีคนที่ เก้า นายพจน์สารสิน ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบ จอมพลถนอมกิติขจร ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง ห้า สมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ ยี่สิบแปด วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ อยสิบสอง สมัยที่สาม คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบเอ็ด วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ สมัยที่สี่ คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบสอง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สมัยที่ห้า คณะรัฐมนตรีคณะที่ สามสิบสาม วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย รัฐบาลที่ ยี่สิบเก้า วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสอง นายสัญญาธรรมศักดิ์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย รัฐบาลที่ สามสิบสี่ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รัฐบาลที่ สามสิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย รัฐบาลที่ สามสิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ นายธานินทร์ไกรวิเชียร วันเข้ารับตำแหน่งวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบห้า พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย รัฐบาลที่ สี่สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสามสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบสอง วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบสาม วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สมัยที่สาม คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบสี่ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด พลเอกชาติชายชุนหวัน ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบห้า วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบหก วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม สิบสี่ นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบแปด นายอานันท์ปันยารชุน ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบเก้า วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า พลเอกสุจินดาคราประยูร ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบแปด วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ นายชวนหลีกภัย ระยะเวลาดำรงตำแหน่งสองสมัย สมัยที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีคณะที่ ห้าสิบ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมัยที่สอง คณะรัฐมนตรีคณะที่ ห้าสิบสาม วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด นายบรรหารศิลปอาชา ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย ดำรงตำแหน่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมติสภาผู้แทนราษฎรนรมพ้นจากตำแหน่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสอง พลเอกชวลิตยงใจยุทธ วันเข้ารับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัย ดำรงตำแหน่งวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พ้นจากตำแหน่งวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสี่ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ วันเข้ารับตำแหน่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบห้า นายสมัครสุนทรเวช วันเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ วันเข้ารับตำแหน่งวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วันเข้ารับตำแหน่ง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า สิบสี่ นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันเข้ารับตำแหน่งวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า สมัยที่สอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันเข้ารับตำแหน่ง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นายเศรษฐาทวีสิน วันเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด นางสาวแพทองธารชินวัตร ดำรงตำแหน่ง สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง อนุทินชาญวีรกุล เริ่มดำรงตำแหน่ง เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปัจจุบัน